ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์คืออะไร มีสูตรอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำไปพร้อมกันเลยครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์เนี่ยจะเท่ากับจำนวนผลลัพธ์ของเหตุการณ์นั้น ส่วนด้วยจำนวนของผลลัพธ์ทั้งหมดครับ พี่จะเรียกสั้นๆว่าเหตุการณ์ส่วนด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้เลยครับว่าถ้าเราต้องการหาความน่าจะเป็นเนี่ย เราต้องหาส่วนประกอบสำคัญ 2 ส่วนหลักๆครับ ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมด และก็เหตุการณ์ที่เราสนใจนั่นเองครับ จากเนื้อหาในคลิปที่แล้วเนี่ยเมื่อเราจะหาเหตุการณ์นะครับ เราจะพิจารณาจากหลักง่ายๆครับ ก็คือเหตุการณ์นั้นมีลำดับความสำคัญหรือไม่ ถ้ามีลำดับความสำคัญจะทำให้โอกาสของเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นต่างกันนะครับ น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้เรียนคลิปก่อนหน้านี้พี่ขอแนะนำให้น้องๆกลับไปทวนในเรื่องของโอกาสของเหตุการณ์ซ้ำอีกสักรอบหนึ่งครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจในคลิปนี้มากยิ่งขึ้นเนาะ พี่แนบลิงก์ที่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเราหาเหตุการณ์และเหตุการณ์ทั้งหมดได้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถหาความน่าจะเป็นออกมาได้นั่นเองครับ แค่นี้ครับสั้นๆง่ายๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับเขาให้เราหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ลูกเต๋าหงายขึ้น3แต้มครับ ในการหาความน่าจะเป็นบอกแล้วว่ามันต้องหา2ส่วนหลักๆครับก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดกับเหตุการณ์ที่เราสนใจนั่นเองครับเรามาเลือกกันที่หาเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนละกันครับถ้าเป็นลูกเต๋าปกติก็จะมีหน้าด้วยกัน6หน้า แต่ละหน้าก็จะมีตัวเลขกำกับอยู่ครับ เป็นเลขตั้งแต่1ถึง6หมายความว่าถ้าเราทอยลูกเต๋า1ลูกเนี่ย1ครั้งด้วยนะครับ เราจะมีโอกาสที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมด6เหตุการณ์ครับ ก็คือเหตุการณ์ที่ได้เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5แล้วก็เลข6นั่นเองครับ มีทั้งหมด6เหตุการณ์เนาะ เหตุการณ์ทั้งหมดจะเท่ากับ6ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์ที่เราสนใจกันดีกว่า ลูกเต๋าหงายขึ้น3แต้มครับ หงายขึ้น3แต้มเนี่ย มันมีโอกาสได้เพียงเหตุการณ์เดียวเท่านั้นครับ ก็คือมีหน้าออกมาเป็น3ถูกไหม แสดงว่าจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจในข้อที่1นะครับ จะมีโอกาสทั้งหมด1เหตุการณ์ครับ ถ้าเรามาหาเป็นความน่าจะเป็นเนี่ย เหตุการณ์ส่วนในเหตุการณ์ทั้งหมดครับ จะได้เท่ากับ1/6นั่นเองครับ มีโอกาส1ครั้งใน6ครั้งนะครับ ที่จะได้ลูกเต๋าหงายขึ้น3แต้มนั่นเอง พอเห็นภาพกันใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ที่2กันต่อเลยดีกว่าครับ ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มเป็นจำนวนคี่ครับ คราวนี้เนี่ยเขาให้มาเป็นเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆเนาะว่ามันต้องเป็นจำนวนคี่ครับ ความน่าจะเป็นคือเหตุการณ์ส่วนในเหตุการณ์ทั้งหมดครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเราหาค้างไว้แล้วครับ มันคือ6เหตุการณ์นะ มีด้วยกัน6เหตุการณ์นะครับ ไม่มีวันเกินนี้แน่นอน เรามาดูกันบ้างว่าเหตุการณ์ไหนที่ออกมาเป็นจำนวนคี่บ้างครับ จำนวนคี่ก็จะมี1 3 แล้วก็5ถูกไหมครับ มีทั้งหมด3เหตุการณ์ด้วยกัน แสดงว่าความน่าจะเป็นของลูกเต๋าที่หงายขึ้นแต้มเป็นจำนวนคี่เนี่ยจะมีด้วยกัน3ใน6เหตุการณ์ครับ หรือว่า1ใน2นั่นเอง หมายความว่าถ้าเราทอยลูกเต๋าลูกนี้เราจะมีโอกาส1ใน2เนี่ยที่จะได้เป็นจำนวนคี่นั่นเองครับ โอเค ฉะนั้นข้อนี้ตอบ1ต่อ2นั่นเองครับ เราไปดูเหตุการณ์ที่ 3 กันบ้าง เหตุการณ์ที่ 3 ครับ ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มเป็นจำนวนที่เป็นตัวประกอบของ 12 ครับ ตัวประกอบของ 12 มีเลขอะไรบ้างครับ 1 2 3 4 6 ถูกไหมครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์คือเหตุการณ์ส่วนเหตุการณ์ทั้งหมด เหตุการณ์ทั้งหมดมีด้วยกัน 6 เหตุการณ์ครับ เราไปดูกันว่าเลขไหนบ้างเนี่ยที่เป็นตัวประกอบของ 12 ครับ เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมว่าเลขตัวประกอบเนี่ยก็จะมี 1 2 3 4 และก็ 6 ครับ มีด้วยกัน 5 เหตุการณ์ครับ เราก็นำไปแทนเลยครับว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์เนี่ยมีด้วยกัน 5 เหตุการณ์เนาะ และเหตุการณ์ทั้งหมดมี 6 ครับ แสดงว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่3เนี่ยลูกเต๋าหงายขึ้นเป็นตัวประกอบของ 12 จะมีโอกาสเป็น 5 ต่อ 6 ครับ เราไปดูต่อข้อที่ 4 กันครับ ข้อที่ 4 ครับ ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มเป็นจำนวนที่ไม่น้อยกว่า 4 ครับ เหตุการณ์ส่วนในเหตุการณ์ทั้งหมดครับจำได้ไหมเหตุการณ์ทั้งหมดเรามี 6 เหตุการณ์ครับ เราไปดูเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์กันว่า มีเหตุการณ์แบบไหนบ้างที่มีโอกาสที่จะได้แต้มเนี่ยไม่น้อยกว่า 4 ครับ แต้มที่ไม่น้อยกว่า 4 ก็คือ 4 5 6 ได้ทั้งหมด 3 เหตุการณ์ครับ เราก็นำไปแทนเลยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เราสนใจทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกัน 3 เหตุการณ์จาก 6 เหตุการณ์ครับ ความน่าจะเป็นก็จะเป็น 3 ต่อ 6 หรือถ้าตัดเลขก็คือเป็น 1 ต่อ 2 ครับ มีโอกาส 1 ใน2เนี่ยที่จะได้ลูกเต๋าที่หงายขึ้นเป็นจำนวนไม่น้อยกว่า 4 นั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับ ประมาณนี้เราน่าจะพอเห็นภาพกันเนาะว่า ถ้าเราต้องการหาความน่าจะเป็นเนี่ยให้หาเหตุการณ์ส่วนเหตุการณ์ทั้งหมด เหตุการณ์ทั้งหมดมีโอกาสเกิดขึ้นทั้งหมดกี่แบบเอามาใส่เลยครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นกี่แบบเอามาใส่ในสูตร แล้วเราก็จะได้ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อในข้อที่ 2 กันบ้าง มีขนม 6 ชิ้นที่บรรจุอยู่ในห่อที่มีลักษณะเดียวกันครับ จีน่าสุ่มหยิบขนม 2 ชิ้นพร้อมกันครับ ขอย้ำนะครับว่าพร้อมๆกันเลยครับ จากถุงใบหนึ่งที่มีอาลัว 4 ชิ้น แล้วก็วุ้นกรอบ 2 ชิ้น โดยอาลัวเนี่ยมีทั้งหมด 4 สีครับ ก็คือสีขาว สีน้ำตาล สีเขียว และก็สีชมพู วุ้นกรอบมี 2 สีครับ ก็คือสีแดง และก็สีเหลือง จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับทำไมเขาต้องระบุสีครับ เพราะว่าจะได้บอกว่าอาลัวแต่ละชิ้นเนี่ยมีความต่างกันครับ วุ้นกรอบทั้ง2ชิ้นเนี่ยก็มีสีที่แตกต่างกัน ก็คือมีความแตกต่างกันครับ แสดงว่าแต่ละชิ้นเนี่ยก็มีโอกาสเกิดเป็นของตัวมันเองครับ ไม่ได้มีตัวไหนที่มีโอกาสมากกว่าตัวอื่นเนาะ เราไปดูโจทย์ย่อยกันก่อนดีกว่าครับ โจทย์ข้อที่1เนี่ยเขาถามหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่หยิบขนมได้ต่างประเภทกันครับ ความน่าจะเป็นเนี่ยจะเกิดจากเหตุการณ์ส่วนด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยเรามาหาเหตุการณ์กันก่อนดีไหมว่ามันมีเหตุการณ์ทั้งหมดกี่เหตุการณ์นั่นเองครับ ขั้นตอนในการหาเหตุการณ์ทั้งหมดครับข้อนี้เนี่ยเป็นการหยิบสุ่มขึ้นมา 2 ชิ้นถูกไหมครับพร้อมๆกันเลยเนาะแสดงว่าเราต้องคิดแบบที่ไม่ได้เอาลำดับมาเกี่ยวข้องครับเราผสมกันได้เลยเนาะอันไหนขึ้นก่อนก็ได้ขอแค่มีความแตกต่างกันของ2ชิ้นนั้นนั่นเองครับมันมีขนมอยู่ทั้งหมด6แบบถูกไหมครับอาลัว4สีวุ้นกรอบ2สีเนาะพี่ขออนุญาตเขียนเป็นอาลัว1อาลัว2แล้วกันนะครับพอเราจะหยิบสุ่มออกมาได้ทั้งหมดกี่แบบครับอย่างที่พี่สอนไปในคลิปที่แล้วเลยเนาะพี่จะตั้งมันเรียงกันก่อนลักษณะนี้ครับแล้วก็ค่อยจับคู่ครับอาลัว1กับอาลัว2พี่ขออนุญาตเป็นอ1กับอ2แล้วกันนะจะได้เร็วๆครับอาลัว1กับอาลัว3ครับอ1กับอ4ครับอ1กับว1ครับอาลัว1กับวุ้น1อาลัว1กับวุ้น2ครับเราจะเห็นนะว่าอาลัว1เนี่ยคู่กับครบทุกตัวแล้วเราข้ามไปที่อาลัว2กันบ้างครับอาลัว2เนี่ยเราจะไม่ต้องวนกลับมาคู่กับอาลัว1เนาะเพราะว่าถ้าเป็นอาลัว2อาลัว1ในลักษณะเนี้ยครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันเหมือนกันเนาะเราสุ่มหยิบแบบที่ลำดับไม่ได้สำคัญนะครับเมื่อลำดับไม่สำคัญเนี่ยอาลัว1อาลัว2อันไหนขึ้นก่อนก็ได้ครับทั้ง2อันเนี้ยเลยมีค่าเหมือนกันเนาะพี่ไม่คิดนะครับอาลัว2คู่อาลัว3มีใครใช้ยังครับยังไม่มีเนาะอ2กับอ3อาลัว2กับอาลัว4ครับ อาลัว2กับวุ้นกรอบ1ครับอาลัว2กับวุ้น2ครับยังไม่เหมือนกันเนาะ อาลัว2คู่กันครบแล้วครับต่อไปไปที่อาลัว3บ้างอาลัว3เนี่ยเราจะไม่วนกลับไปคู่กับอาลัว1อาลัว2นะเนาะเพราะว่าเรามีแล้วครับคืออ1อ3กับอ2อ3เนี่ยมันสลับที่กันได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราไม่เอาเนาะเราไปจับคู่เป็นคู่ที่อาลัว3กับอาลัว4เลยครับอาลัว3กับวุ้นกรอบ1ครับ แล้วก็อาลัว3กับวุ้น2ครับโอเคเนาะเราได้อาลัว3ครบทุกคู่แล้วครับต่อไปครับเราไปดูที่อาลัว4กันบ้างครับอาลัว4เนี่ยก็จะไม่ได้ไปกลับคู่กับ1 2 3แล้วนะครับเราจะนำไปจับคู่กับวุ้นกรอบได้เลยครับอาลัว4กับวุ้นกรอบ1อาลัว4กับวุ้นกรอบ2ครับเสร็จแล้วครับอาลัวครบแล้ว4ตัวต่อไปวุ้นกรอบครับวุ้นกรอบเนี่ยสามารถคู่กันเองได้นะครับก็คือเป็นวุ้นกรอบ1แล้วก็วุ้นกรอบ2ครับเราก็จะได้เหตุการณ์ทั้งหมดที่มีโอกาสเกิดขึ้นละมันจะมีทั้งหมด15เหตุการณ์นะครับที่จะเกิดขึ้นได้เนาะพี่ขอย้ำอีกทีเนาะว่าการสุ่มแบบนี้คือการสุ่มแบบที่หยิบพร้อมกันนะครับลำดับขั้นเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญนะครับจะหยิบชิ้นไหนออกมาก่อนก็ไม่รู้ไม่สนใจนะครับไม่ได้มีชิ้นที่1ชิ้นที่2เนาะเราสนใจแค่ว่าเราหยิบมาคู่นี้เป็นอะไรครับสลับที่กันได้นะครับ เราก็นำมาใส่เลยครับว่ามีเหตุการณ์ทั้งหมดคือ15เหตุการณ์ครับแล้วเหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ยหยิบขนมที่ต่างประเภทกันเราก็มานั่งนับครับหยิบขนมที่ต่างประเภทกันก็คือเป็นวุ้นกรอบกับอาลัวถูกไหมอาลัว1วุ้น1อาลัว2วุ้น1อาลัว3วุ้น1อาลัว4วุ้น1อาลัว1วุ้น2อาลัว2วุ้น2อาลัว3วุ้น2อาลัว4วุ้น2เนี่ย8เหตุการณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เราจะสามารถหยิบขนมได้ต่างประเภทกันนั่นเองครับเราก็นำไปใส่เลยเนาะว่ามันมีทั้งหมด8เหตุการณ์นั่นเองครับความน่าจะเป็นของการหยิบขนมได้ต่างประเภทกันเนี่ยก็จะมี8ต่อ15ครับมีโอกาส8จาก15เหตุการณ์นั่นเองครับพอเห็นภาพกันเนาะ จริงๆแล้วถ้าเราหาเหตุการณ์ทั้งหมดได้แล้วเนี่ยเราจะมานั่งหาเหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ยจริงๆง่ายมากเลยครับไปดูข้อที่2กันดีกว่า ความน่าจะเป็นที่หยิบอาลัวทั้ง2ชิ้นครับเหตุการณ์ทั้งหมดเมื่อกี้เราสรุปออกมาแล้วนะครับว่ามันมีเหตุการณ์ทั้งหมด15เหตุการณ์ที่จะเป็นไปได้ครับเราไปดูกันว่าเราจะหยิบอาลัวได้ทั้ง2ชิ้นเนี่ยมีทั้งหมดกี่เหตุการณ์ครับที่หยิบทั้ง2ชิ้นเนี่ยก็มีนี่เลยครับอาลัว1อาลัว2อาลัว1อาลัว3อาลัว1อาลัว4ครับอาลัว2อาลัว3อาลัว2อาลัว4อาลัว3อาลัว4ครับถ้าเลยไปฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นอาลัวกับวุ้นแล้วถูกไหมเหตุการณ์ที่เราจะสามารถหยิบอาลัวได้ทั้ง2ชิ้นเนี่ยจะมีทั้งหมด6เหตุการณ์ครับคือเหตุการณ์สีฟ้าที่เรานั่งนับเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็นำมาใส่เลยครับว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่หยิบอาลัวได้ทั้ง2ชิ้นเนี่ยจะมีทั้งหมด6เหตุการณ์จาก15เหตุการณ์ครับเป็นความน่าจะเป็นในข้อนี้นั่นเองเมื่อเราหยิบทั้งหมด15ครั้งเรามีโอกาสหยิบได้6ครั้งนั่นเองครับความหมายของมันเนาะแต่อย่างที่พี่ย้ำเนาะมันต้องหยิบมากจริงๆถึงจะได้อัตราส่วนนี้นะครับโอเคง่ายใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่า หาความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้วุ้นกรอบทั้ง2ชิ้นเลยครับความน่าจะเป็นนี้ง่ายมากเลยครับเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูเนาะแต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีทั้งหมด15เหตุการณ์ใช่ไหมครับแล้วเหตุการณ์ที่จะได้วุ้นกรอบ2ชิ้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์เดียวเท่านั้นครับก็คือวุ้นกรอบ1วุ้นกรอบ2นั่นเองครับในข้อที่3เนี่ยเราก็นำมาตอบได้เลยนะครับว่าจะมีความน่าจะเป็นทั้งหมดเพียง1เหตุการณ์จาก15เหตุการณ์เท่านั้นครับ1ส่วน15นะเป็นความน่าจะเป็นที่จะหยิบวุ้นกรอบได้ทั้ง2ชิ้นนั่นเองครับถ้าเราวาดเหตุการณ์ทั้งหมดออกมาแล้วเนี่ยมันมาวาดตรงนี้มันง่ายมากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่าหยิบอาลัวได้สีส้มครับโอ้ความน่าจะเป็นที่หยิบอาลัวได้สีส้มดูแปลกหน่อยนะครับเราไปดูที่โจทย์นะครับอาลัวเนี่ยจะมีทั้งหมด4สีครับสีขาวสีน้ำตาลสีเขียวแล้วก็สีชมพูไม่มีสีส้มเลยถูกไหมครับแสดงว่าเราไม่ต้องย้อนไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดก็ได้ครับเราคิดในใจได้เลยนะว่ามันก็ไม่มีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนครับเพราะมันไม่มีสีส้มครับแสดงว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ในข้อนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด0ใน15ครับหรือว่าไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลยนั่นเองครับตอบ0ก็ได้นะ0ส่วน15เท่ากับ0นะครับพอเห็นภาพนะครับในการหาความน่าจะเป็นทั้ง4ข้อที่ผ่านมาการหาความน่าจะเป็นเนี่ยเหตุการณ์ที่เราสนใจส่วนด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดครับถ้าเราสามารถรู้เหตุการณ์ทั้งหมดแล้วเราก็ไปโฟกัสเฉพาะเหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ยก็จะหาความน่าจะเป็นออกมาได้ถูกไหมครับแต่การจะหาเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยพี่ขอย้ำอีกทีนะครับว่าใครที่ยังมีพื้นฐานไม่แน่นในการหาเหตุการณ์ทั้งหมดออกมาให้ย้อนกลับไปดูในคลิปที่แล้วก่อนนะครับการสุ่มทั้ง3รูปแบบพี่อธิบายไว้อย่างละเอียดมากเลยครับข้อต่อไปมันจะเริ่มยากขึ้นแล้วเนาะมันจะมีการสุ่มหลายๆแบบมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ พี่ข้ามไปที่ข้อที่4ใหญ่นะครับสุ่มหยิบไพ่2ใบจากไพ่4ใบต่อไปนี้ครับจงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้เหตุการณ์ที่1ครับหยิบไพ่2ใบพร้อมกันเลยครับถ้าเป็นพร้อมกันลักษณะนี้เราไม่สนใจนะว่าใบแรกเป็นไรใบ2เป็นไรเราหยิบพร้อมๆกันเลยครับเราจะได้ไพ่สีเดียวกันเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับความน่าจะเป็นคือเหตุการณ์ที่เราสนใจส่วนได้เหตุการณ์ทั้งหมดครับเราหาเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นออกมาก่อนละกันเนาะไพ่มี4ใบครับก็คือไพ่ควีนโพดำโพแดงดอกจิกหลามตัดนะครับ มีโอกาสหยิบออกมา 2 ใบเนี่ยได้เป็นแบบไหนได้บ้างครับ เพื่อให้มันเขียนง่ายเนาะพี่ขออนุญาตตั้งชื่อการ์ดแต่ละใบแล้วกันครับ เป็น Q1 Q2 Q3 แล้วก็ Q4 แล้วกันนะ ดูซิว่าถ้าเราหยิบไพ่ขึ้นมา 2 ใบเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นเป็นอะไรได้บ้างครับ จับคู่เหมือนเดิมเลยเนาะ Q1 เนี่ยอาจจะคู่กับ Q2 ได้ครับ เสร็จแล้ว Q1 เนี่ยไปคู่กับ Q3 ครับ และสุดท้ายก็คือ Q1 เนี่ยไปคู่กับ Q4 นั่นเอง เรียบร้อยครับ เราได้ทั้งหมด 3 คู่แล้วเนาะ Q1 จับคู่กับทุกใบแล้วเนาะ เดี๋ยวเราข้ามไปที่ Q2 กันบ้างครับ Q2 เนี่ยจะไม่กลับไปคู่กับ Q1 นะครับ เพราะว่า Q2 Q1 เนี่ยเราหาไปแล้วครับ มันสลับที่กันได้ มันหยิบมาพร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ไม่ได้ครับ เราต้องไปหาคู่ที่ยังไม่ได้ใช้กันดีกว่า Q2 กับ Q3 อันนี้ใช้ได้นะครับ Q2 และ Q4 ครับ ต่อไปครับ เราไปสังเกตที่ Q3 กันบ้างครับ Q3 เนี่ยจับคู่ได้กับ Q4 ถูกไหมเป็น Q3 Q4 Q3 เนี่ยจะไม่ได้ย้อนกลับไปคู่กับ Q1 Q2 นะครับ เพราะว่าถ้า Q3 ไปคู่กับ Q1 เนี่ยมันจะไปซ้ำกับ Q1 Q3 ตรงนี้ ถ้า Q3 ไปคู่กับ Q2 เนี่ยมันจะไปซ้ำกับ Q2 Q3 ตรงนี้ มันซ้ำกันเนาะ มันสลับที่กันได้ เพราะฉะนั้นไม่เอาครับ ได้มาทั้งหมด 6 เหตุการณ์ครับ แสดงว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในข้อนี้มีทั้งหมด 6 เหตุการณ์เนาะ เราเอาไปแทนเลยครับ เหตุการณ์ทั้งหมดคือ 6 ครับ เหตุการณ์ที่เราสนใจอะไรครับ หยิบได้ไพ่สีเดียวกันครับ เรามาค่อยๆดูกันไปทีละอันเลยเนาะ Q1 Q2 สีเดียวกันไหม คนละสีนะครับ ไม่เอาเนาะ Q1 Q3 ดำแดงไม่ได้ครับ Q1 Q4 ดำดำอันนี้ใช้ได้ครับ เป็นเหตุการณ์ที่ 1 เนาะ ต่อไป Q2 Q3 Q2 สีแดง Q3 สีแดงเป็นแดงแดงครับใช้ได้ Q2 Q4 แดงดำไม่ได้ครับ Q3 Q4 Q3 แดง Q4 ดำไม่ได้ครับ แสดงว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสด้วยกัน 2 เหตุการณ์ครับ 2 ใน 6 เหตุการณ์เราเขียนตัดนะครับเป็น 1 ใน 3 เหตุการณ์ลักษณะนี้ก็ได้ครับ ความน่าจะเป็นที่จะหยิบไพ่2ใบพร้อมกัน แล้วได้ไพ่สีเดียวกันเป็น 1 ใน 3 นั่นเองครับ เป็นคำตอบของข้อนี้เนาะพอเห็นภาพนะครับ เราต้องอ่านโจทย์ให้แม่นๆนะว่าเขาสุ่มแบบไหนพร้อมกันหรือว่ามีขั้นตอนครับ เสร็จแล้วเราเขียนเงื่อนไขทั้งหมดออกมา พิจารณาดูว่าเหตุการณ์ที่เราสนใจมีอะไรบ้าง แล้วก็มาแทนในความน่าจะเป็นของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 2 ข้อต่อไปครับ ข้อที่2เนี่ยก็ยังจะใช้ไพ่4ใบนี้อยู่นะครับ แต่เขาเปลี่ยนเงื่อนไขเนาะ หยิบไพ่ทีละใบ 2 ครั้ง ทีละใบ 2 ครั้งหมายความว่าครั้งที่ 1 หยิบ 1 ใบ ครั้งที่ 2 หยิบอีก 1 ใบครับ แบบไม่ใส่คืน ก็คือเราไม่ได้เอาไพ่กลับไปคืนในสำรับเนาะ หาความน่าจะเป็นที่จะได้ไพ่ใบหนึ่งเป็นควีนโพแดงครับ เรามาหาเหตุการณ์ทั้งหมดกันก่อนแล้วกันครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนเนาะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือหยิบไพ่ครั้งที่ 1 ครับ แล้วก็หยิบไพ่ครั้งที่ 2 พี่ขออนุญาตตั้งชื่อไพ่เหมือนเดิมนะครับ เป็น Q1 Q2 Q3 แล้วก็ Q4 หยิบไพ่ครั้งที่ 1 เนี่ยง่ายที่สุดเลยเนาะ มันมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบครับ เราก็จะมีโอกาสหยิบได้ 4 รูปแบบครับ ก็คือหยิบได้ Q1 หยิบได้ Q2 หยิบได้ Q3 หยิบได้ Q4 ครับ มันมีโอกาสเป็นแบบไหนก็ได้นะ เท่าๆกันครับ ขั้นตอนที่ 1 เสร็จแล้วออกมาเป็น 4 รูปแบบครับ พอขั้นตอนที่ 2 ก็คือเราจะหยิบไพ่ใบที่เหลืออยู่เนี่ยออกมา 1 ใบครับมันมีโอกาสเกิดเป็นแบบไหนได้บ้างครับถ้าเราหยิบใบแรกได้เป็น Q1 นะใบต่อไปนะก็จะมีโอกาส 3 รูปแบบครับไม่ Q2 ก็ Q3 ก็ Q4 ครับเพราะว่าเราไม่ได้เอา Q1 ย้อนกลับไปใส่ในกองเดิมใช่ไหมแสดงว่าไพ่ที่เหลืออยู่ก็มีโอกาสด้วยกัน3แบบครับ Q2 Q3 Q4 ครับแสดงว่าแบบที่1เนี่ยจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ทั้งหมด 3 รูปแบบครับใบแรกเป็น Q1 ส่วนใบที่2เป็น Q2 Q3 Q4 ครับถ้าเราได้ใบแรกเป็น Q2 ดูบ้างใบต่อไปครับก็จะมีโอกาสเป็น Q1 ไม่ก็ Q3 ไม่ก็ Q4 ครับไม่มีโอกาสเป็น Q2 แล้วเนาะเพราะเราหยิบไปแล้วใบแรกครับแสดงว่าถ้าเราได้ใบแรกเป็น Q2 เนี่ยเราก็จะมีโอกาสเกิดเหตุการณ์ทั้งหมด 3 รูปแบบครับคล้ายๆกันเนาะถ้าใบแรกเนี่ยเราหยิบได้เป็น Q3 ดูบ้างล่ะใบที่2เนี่ยมันก็มีโอกาสเป็น Q1 Q2 แล้วก็ Q4 ถูกไหมเกิดขึ้น 3 เหตุการณ์เหมือนกันครับและสุดท้ายครับถ้าเราหยิบใบแรกได้เป็น Q4 ขึ้นมาแล้วใบต่อไปมันก็จะมีโอกาสเกิดทั้งหมด 3 เหตุการณ์ถูกไหมก็คือเป็น Q1 Q2 Q3 ครับสรุปเลยเนาะว่าเรามีเหตุการณ์เกิดขึ้นทั้งหมด 12 เหตุการณ์นะครับก็คือ 12 เหตุการณ์นี้เหตุการณ์ที่เราสนใจกันดีกว่าครับหยิบไพ่ทีละใบ2ครั้งแบบไม่ใส่คืนแล้วได้ไพ่ใบใดใบหนึ่งเป็นควีนโพแดงครับควีนโพแดงของเราเนี่ยมันก็คือไพ่ Q2 ถูกไหมเหตุการณ์เนี่ยเราหาเลยครับว่ามีอะไรที่มี Q2 อยู่ในนั้นบ้างครับเอามาหมดเลยเนาะเราจะเห็นว่ามีทั้งหมด 6 เหตุการณ์ถูกไหมที่มีโอกาสได้ Q2 หรือว่าเป็นควีนโพแดงของเราครับ6 เหตุการณ์แล้วก็นำไปใส่เลยครับว่ามันมีทั้งหมด 6 เหตุการณ์จาก 12 เหตุการณ์ครับตัดเลขออกมาเนี่ยมันก็จะได้เท่ากับ1/2 เหตุการณ์ก็ได้นะแสดงว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่จะสามารถหยิบได้ไพ่ใบใดใบหนึ่งเนี่ยเป็นควีนโพแดงมีทั้งหมด6/12 หรือว่า1/2 เหตุการณ์นั่นเองครับ1ใน2เนี่ยจะได้เหตุการณ์ที่ได้มีควีนโพแดงอยู่ในมือนั่นเอง เราสามารถนำไปคำนวณได้นะครับพอเห็นภาพเนาะถ้าเป็นการหยิบไพ่ทีละใบแสดงว่ามีการลำดับขั้นตอนนะถ้ามีการลำดับขั้นตอนลักษณะนี้เราต้องแยกนะครับว่าเป็นขั้นตอนที่1มีโอกาสหยิบได้เป็นใบใดได้บ้างครับเมื่อเราดูขั้นตอนที่1เสร็จแล้วเราไปทำขั้นตอนที่2ครับในขั้นตอนที่2เนี่ยมันเหลือใบไหนได้บ้างมีโอกาสเกิดเป็นอะไรได้บ้างเนี่ยเราก็สรุปมาทั้งหมดเลยครับว่ามีทั้งหมดกี่เหตุการณ์นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อต่อไปกัน ข้อที่3ย่อยกันบ้างครับข้อนี้เนี่ยเขาให้เงื่อนไขว่าเราหยิบไพ่ทีละใบเหมือนกันครับ2ครั้งเหมือนเดิมเนาะแต่ใส่คืนครับถ้าใส่คืนเนี่ยแสดงว่าครั้งที่2เนี่ยเราจะมีโอกาสหยิบได้ไพ่ใบเดิมนะเดี๋ยวเราทำกันเร็วๆเลยนะครับเมื่อครั้งที่1เนี่ยเราจะมีโอกาสหยิบได้ก็คือ Q1 Q2 Q3 แล้วก็ Q4 ถูกไหมครับแสดงว่าครั้งที่2เนี่ยมันมีโอกาสหยิบได้ทุกใบเหมือนกันครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเมื่อเราใส่ไพ่ใบเดิมคืนไปเนี่ยโอกาสที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นครับโอกาสที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวพี่เขียนสรุปให้เลยนะครับมันก็จะออกมาได้ประมาณนี้ครับมีทั้งหมด 16 เหตุการณ์เลยครับ เมื่อกี้มี 12 นะคราวนี้มี 16 ครับ เพราะว่าเรามีโอกาสหยิบได้ไพ่ใบเดิมกลับมาด้วยเนาะ เมื่อเราหยิบได้ใบแรกเป็น Q1 เนี่ย ใบที่ 2 มันก็มีโอกาสเป็น Q1 อีกทีครับ หรือเป็น Q2 หรือเป็น Q3 หรือเป็น Q4 ลักษณะเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันครับ เห็นไหมว่าเหตุการณ์มันจะเยอะขึ้น ข้อนี้เนี่ยเขาถามว่า มีโอกาสหยิบได้ไพ่ใบเดียวกันเนี่ยกี่เหตุการณ์ครับ เหตุการณ์ทั้งหมดในที่นี้มีทั้งหมด 16 เหตุการณ์ถูกไหมเราหามาแล้วครับ ถ้ามีโอกาสหาไพ่ใบเดียวกันเรามาดูกันเลยครับ Q1 Q1 เนี่ยใช่ครับ Q2 Q2 Q3 Q3 ครับ Q4 Q4 มีทั้งหมด 4 เหตุการณ์ถูกไหมแสดงว่าโอกาสที่จะหยิบได้ไพ่ใบเดียวกันนะครับ เมื่อเราหยิบแบบทีละครั้งแล้วก็ใส่คืนเนาะมีด้วยกันคือ4ส่วน16ครับ ถ้าเราตัดเลขครับ มันจะได้เท่ากับ1ใน4นั่นเอง แสดงว่าความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ไพ่ในลักษณะนี้เนี่ยมีคือ1ใน4นั่นเองครับ เป็นคำตอบของข้อนี้เนาะ
ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับน้องๆ อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยนะครับ YouTube จะได้จัดวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นวิดีโอนี้ด้วย
เราหาเหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นเนี่ยได้กี่แบบ ถ้าเป็นการสุ่มแบบมีลำดับขั้นนะครับ เราต้องแยกให้ออกนะ ในข้อนี้นะครั้งที่ 1 กับครั้งที่2เนี่ยมันแทบจะไม่แตกต่างกันเลยครับ เพราะเราใส่ไพ่คืนลงไป ครั้งที่1เนี่ยมีโอกาสหยิบได้ Q1 Q2 Q3 Q4 เลยนะครับ พอครั้งที่2เนี่ยเราก็มีโอกาสหยิบ Q1 Q2 Q3 Q4 เหมือนเดิมครับ แสดงว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีทั้งหมด 16 เหตุการณ์นั่นเอง เสร็จแล้วเราก็มาดูเหตุการณ์ครับว่าเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับก็คือหยิบได้ไพ่ใบเดียวกันครับถ้าเราต้องการหาไพ่ใบเดียวกันเนี่ยเราก็มานั่งดูเลยครับว่าอันไหนที่มันโชว์เป็นไพ่ใบเดียวกันบ้างครับเมื่อเราหาได้เรียบร้อยครับเอามาใส่ในความน่าจะเป็นเราก็จะได้ความน่าจะเป็นของข้อนี้นั่นเองครับ3ข้อ3สไตล์เนาะจำได้ไหมข้อย่อยที่1เนี่ยเราหาแบบสุ่มไม่ได้มีลำดับ ข้อที่2เนี่ยเราหาแบบสุ่มที่มีลำดับแต่ไม่ได้เอาไพ่กลับไปคืนครับข้อที่3เนี่ยเราหาแบบมีลำดับครับแต่ว่าเรานำไพ่ที่หยิบมาได้เนี่ยกลับไปคืนกันด้วยเนาะเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้ยากกันไหมจริงๆเรื่องนี้ค่อนข้างยากครับพี่ยอมรับว่าค่อนข้างยากเป็นเรื่องที่เข้าใจค่อนข้างยากเราต้องอ่านโจทย์ให้เคลียร์แล้วก็จินตนาการภาพในโจทย์ให้ออกให้ได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยมีเนื้อหาไหนที่อยากได้เพิ่มเติมหรือว่ามีคอมเมนต์ปรับปรุงแก้ไขตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่วิธีด้านล่างได้เลยนะครับพี่จะนำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อไปให้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันในเนื้อหาหน้าดูกันว่าจะเป็นเนื้อหาอะไรติดตามได้เลยครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย